มาดู 4 ศัตรูตัวร้ายของการออมเงินกันค่ะ ศัตรูแรกคือเงินเฟ้อนะคะ สิ่งที่ทำให้มูลค่าของเงินลดลง รู้หรือเปล่าว่า 30 ปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อไทยเฉลี่ยอยู่ที่ 2.25% ต่อปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราเอาชนะเงินเฟ้อได้ด้วยการลงทุน มูลค่าเงินจะได้ไม่ลดลงนั่นเองค่ะ 2 ก็คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ อย่างเช่นการเจ็บป่วยหรือว่าต้องออกจากงานกระทันหันนะคะ ซึ่งเราสามารถป้องกันได้ด้วยเหมือนกันด้วยการทำประกันเอาไว้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเก็บเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ 3 คือซื้อของตามกระแสนะคะ ซื้อของที่เป็นที่นิยมของที่อยากได้โดยไม่ได้จำเป็น ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่ตามมา ก็อาจจะทำให้เกิดภาระเรื่องของหนี้เช่นกันนะคะ แต่แก้ได้ค่ะ ด้วยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วก็ซื้อแต่ของที่จำเป็นค่ะ 4 คือขาดวินัยการออมนะคะ ถ้าเราใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่วางแผนก็อาจจะส่งผลเสียต่อการเงินของเราได้เช่นกัน ดังนั้น เราต้องออมก่อนใช้สม่ำเสมอทำแบบนี้ได้สบายได้ การเงินก็มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ